สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ ชื่นชอบในแนวทางค่อยหยิบยกไปพิจารณากันนะคะ ถ้าตัวไหนที่แอดให้ไปนะคะ ชอบตัวเด่นตัวไหนก็ลอง จับกับตัวเลขที่ชอบกันได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้นะคะ แป๊บนึงนะ ลาว VIP นะคะ ก็จะเป็นที่เด่น 8 และเด่น 9 ตัวเจาะก็จะเป็นที่ 82 นะคะ 83 84 92 93 94 นะคะ 83 93 82 และที่ 92 นะคะ ทุกคน เมื่อวานนี้เราหลุดไปนะคะลาว V นะ วันนี้เด้งๆเด้อ ค่ะส่วนสตาร์ V นะคะสตาร์ V เข้ารูดนะคะ เข้ารูด 2 นะคะ เด้งบนล่างเนาะบอรอเลยนะคะ ตัวเจาะไม่มานะ แอดให้ไปที่ 26 นะคะ 6 ตีลังกานะ แต่ถ้าใครตีลังกาให้ 29 นะคะ ก็ตีลังกาเป็น 26 นะ ถ้าใครตีลังกาก็ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ วันนี้ก็จะเป็นเด่น 4 และเด่นที่ 5 นะคะ 40 อาจจะเสียงดังนิดนึงลูกชายเล่นเกมข้างๆนะคะ ไม่ยอมหลับยอมนอน <laughs> ตื่นเต้นได้เตียงใหม่นะคะทุกคน 50 นะคะ 51 52 ประกอบก็ประกอบไม่ถูกทุกคนค่ะ แอดต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าผิดที่ตรงไหนนะคะ โอ้ยกลัวได้รื้ออีกนะคะ เตียง2ชั้นนะทุกคน เขาอยากได้เตียง2ชั้นนะคะ สามัคคีวีนะคะ เมื่อวานนี้เข้า ที่ 90 นะคะ ตัวเน้นๆเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นที่เด่น 0 และเด่น 7 นะคะ หวังว่าแอดจะหยิบถูกตัวนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนได้พิจารณากันเนาะ นะคะ ก็จะเป็นที่ 0 08 นะคะ 07 06 06 09 นะคะ 75 ถ้าใครชอบตัวไหนค่อยนำไปจับกับตัวเลขที่ชื่นชอบนะคะ ตัวเด่นเนาะ หรือถ้าไม่ชอบตัวเด่นก็ข้ามไปนะคะ ไม่ชอบก็ข้ามไปเลยนะคะ ไม่ต้องตามเนาะ 06 นะคะ 06 09 แอดชอบที่ 08 นะจะมาไหมนะคะ 08 07 ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยค่ะ นะขอให้วันนี้เฮงๆปังๆเลยกันนะคะ อย่าลืมติดตามลาวพัฒนาของเราด้วยนะคะลาวพัฒนาเนาะคลิปนี้อาจจะปล่อยก่อนหรือปล่อยหลังไม่มั่นใจนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีรัฐบาลไทยให้ด้วยวันนี้นะคะ ก็รอติดตามกันดูนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ